สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าสมเจตขวางนายกเพื่อไทย ข้องใจเสนอแก้รัฐธรรมนูญเป็นงานแรกก่อนที่จะแก้ปัญหาปากท้อง ของพี่น้องประชาชน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับพลเอกสมเจตบุญถนอมซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา พลเอกสมเจตได้พูดถึงการตัดสินใจจะเลือกนายกรัฐมนตรี โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมตั้งใจมาโดยตลอดนะครับเมื่อผมไม่สนับสนุนก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็ต้องสนับสนุนพรรคเพื่อไทยถึงแม้ว่าพรรคนี้เนี่ยจะไม่ใช่พรรคตัวเลือกที่ดีที่สุดของผมก็ตามนะครับ แต่ว่าจากการที่ผลการเลือกตั้งออกมาแบบนี้และประชาชนให้ตัวเลือกมาเท่านี้เนี่ย ไม่พรรคก้าวไกลก็ต้องพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่ว่าจะตั้งเงื่อนไขในการลงมติเห็นชอบนายกรัฐมนตรีไปซะทุกเรื่องนะครับ แต่ทันทีที่พรรคเพื่อไทยได้เสียงสนับสนุนจากพรรคภูมิใจไทย และพรรคเพื่อไทยประกาศจะเสนอให้ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกเนี่ย พอประกาศออกมาแบบนี้ปั๊บมันจะเป็นการสร้างวิกฤตความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสงสัยอย่างนี้ครับ ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงได้ให้ความสำคัญกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นวาระเร่งด่วนมากกว่าการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งๆที่พรรคเพื่อไทยก็ชนะการเลือกตั้งตามกติกาของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ หรือว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยเป็นปัญหาอุปสรรคของนายทุนเจ้าของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า ทำให้กลับไทยแบบเท่ๆไม่ได้ เพราะถ้ากลับมาก็ต้องติดคุกนะครับ จึงเป็นเรื่องเร่งด่วนใช่ไหมที่เพื่อไทยเนี่ยต้องทำทันทีและแบบนี้ผมจะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยได้ยังไงล่ะครับ